นะครับผม โลกา
มื้อนี้โยมแม่ได้คนมาซอยหลายได้มื้อนี้นะ
นี่จะเป็นบรรยากาศให้เห็น
ป้ากระลกสบายให้พวกแน่
โอ้ลกสบายครับนั่งลกเลยทั้งหมด
เออ
หนังโลกเลยสบาย
ยังเขาบ่ได้นอนลก
อืม
กันนอนลกแล้วพิการแล้ว
มาข้าวเด็กไปได้เงินแล้วดิเอ้ยเดี๋ยวทำได้อีก
บรรยากาศ ในการโลกา
น่ะเห็นบ่ ลุงพี่เพิ่น
แม่บ่ลกซอยลูกน้องบ่
โลก โลกอะไร
นี่เป็นวิธีการมัดกานะครับผม นี่
จะมากระลกไปเลยแล้ว
มัดกามัดกา จบคลิปครับผม